ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ร้านยีน Levi's เชียงรายนะคะ คลิปนี้จะมานำเสนอกางเกง Levi's ทั้งรุ่น 501 แล้วก็งานซิปนะคะ จะเป็น L33 นะคะ ที่โชว์อยู่ตัวนี้มีทั้งหมด 53 ตัวนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวแต่ละตัวกันนะคะว่ามี สีไหนกันบ้างนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูตัวรุ่น 501 ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ 1 กันเลยนะคะ รหัส 11414 เป็น L33 นะคะ เป็นรุ่น 501 ให้ดูด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นผ้าหนาแต่ทรายนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้มีคราบนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้จะซักไม่ออกแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกค่ะ ยาวทั้งตัว 38 นะคะมาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสียีนฟอกค่ะ รหัส 11356 เป็น L31 นะคะ เป็นรุ่น 501 เป็นทรงกระบอกเล็กค่ะ เป็นผ้าหนานะคะ ผ้าหนานิ่มนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ ตัวนี้ประเก็นสมบูรณ์นะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ป้ายแคร์นี่คือรายละเอียดของตัวกางเกงนะคะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลย งานเข้มๆ ตัวนี้เป็นรหัส 7314 นะคะ เป็น L33 งานตรงป้ายรุ่น 501 เป็นทรงกระบอกเล็กค่ะ ยาวทั้งตัว 34 ขอแนะนำสำหรับคนที่สูง 150 นะคะ ตัวนี้นะคะ หรือสูง 145 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นงานเฟดนะคะ ตัวนี้ผ้าไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมากนะคะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส 9269 นะคะ L33 ตรงป้าย เป็นรุ่น 501 นะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะมีคราบนะคะ อันนี้คือจะซักไม่ออกแล้วนะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้ปกติทางร้านขายอยู่ที่ 500 นะคะพี่ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ หรือรับชมวิดีโอนี้อยู่ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ถ้าสนใจตัวนี้คิดให้พิเศษ 400 ถ้วนนะคะ ตัวนี้นะคะจะปกติ 500 นะคะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ผ้าหนาแต่ทราย ตัวนี้รหัส 10933 เป็น L33 นะคะ เป็นรุ่น 501 ยาวทั้งตัว 45.5 ไปขาทรงกระบอกค่ะ 8.4 นะ ยาวนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างยาวด้านหลังค่ะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะสียีน ส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นงานสียีนนะคะ ตัวต่อไปรหัส10994 L33 นะคะเป็นรุ่น501เป็นหมึกดำนะคะ ผ้าหนาแต่ทรายผ้าหนานิ่มด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไปนะคะตัวนี้รหัส11564เป็น L33.5 เป็นรุ่น501นะคะต้องบอกว่าตัวนี้อยู่ป้าย34วัดจริงได้ 33.5 นะคะ เป็นทรงกระบอกตรงค่ะผ้าหนานิ่มแต่ใสสภาพเต็มเป้าเต็ม ประเก็นก็ยังอยู่นะคะด้านในป้ายแคร์ก็ครบนะคะตัวนี้จะเป็นป้าย R นะคะพี่ ตัวนี้เป็นรหัส11550นะคะเป็น L33 งานตรงป้ายเป็นรุ่น501นะคะผ้าหนาแน่นนะคะตัวนี้เนาะ ด้านหน้าค่ะ สภาพเต็มเป้าเต็มค่ะประเก็นอยู่ครบนะคะตัวต่อไปนะคะผ้าเข้มๆสีตามภาพเลยนะคะ11663นะคะเป็น L33 เป็นรุ่น501ป้าย R ด้านหน้านะคะ ตรงขวามือนะคะ จะมีคราบนะคะอันนี้คือ ซักไม่ออกแล้วนะคะทางร้านซักมาแล้วรอบหนึ่งเนาะขอบคุณที่รับได้นะคะตัวนี้นะคะ ตัวต่อไป งานเฟดนะคะ รหัส11565เป็น L33 นะคะปลายขา 8.5 นะคะเป็นผ้าหนานิ่มนะคะ ด้านหน้าจะเป็นเฟดแบบนี้เลยนะคะสวยนะคะ ด้านหลังค่ะตัวนี้ประเก็นหลุดนะคะไม่มีนะคะประเก็นหลุดค่ะ เรามาดูว่าด้านในมีป้ายแคร์ไหมป้ายแคร์ยังอยู่นะคะ ป้ายแคร์ยังอยู่นะ ตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะคะรหัส11620นะคะ L33 ตรงป้ายนะคะรุ่น501เป็นป้าย R ด้านหน้าจ้า ด้านหน้าก็จะมีคราบเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ ด้านหลังค่ะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกเล็กค่ะผ้าหนานิ่มแต่ทราย ตัวนี้รหัส11765นะคะเป็น L33 นะ ป้าย36ค่ะแต่ว่าวัดจีนได้33นะคะตัวนี้เนาะยาวทั้งตัว 43.3 นะคะ ผ้าหนาแน่นนะคะตัวนี้เนาะด้านหน้าจะเป็นงานเฟดนะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้ประเก็นเต็มนะคะป้ายแคร์มีนะคะตัวนี้เนาะ ป้ายแคร์ยังอยู่ครบนะคะตัวนี้จะเป็นป้ายหนังค่ะ รหัส11145 L33 นะคะเป็นรุ่น501ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นงานเฟดนะคะป้ายแคร์ยังอยู่นะคะ อยู่ครบทุกใบเลยนะคะประเก็นหนังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นป้ายหนังนะคะรหัส11814เป็น L33 ยาวทั้งตัว 41.5 นะคะเป็นทรงกระบอกเล็กค่ะด้านหน้าจะเป็นงานแต่งเซอร์นะคะตามวิดีโอเลยนะคะตัวนี้จะมาใหม่นะคะตัวจริงสวยนะคะผ้านิ่มนะคะตัวต่อไป ตัวนี้ก็เพิ่งมาเหมือนกันนะคะรหัส11805 L33 นะคะเป็นรุ่น501ยาวทั้งตัว47นะคะ ค่อนข้างยาวนะคะตัวนี้เนาะด้านหน้านะคะจะเป็นงานแต่งเซอร์นะคะเนื้อผ้าเข้มนะคะ ผ้าหนานะคะผ้าหนานิ่มนะตัวนี้สกิดเซอร์นะคะตรงกระเป๋านะคะสไตล์ของตัวนี้นะคะใครชอบก็ ทักเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกใหญ่นะรหัส10538นะคะ เป็น L33 เป็นรุ่น501ผ้าหนาแน่นนะคะ ด้านหน้าค่ะ สภาพเต็มเป้าเต็ม ไม่เปื่อยไม่ขาดนะคะ ป้ายแคร์ป้ายประเก็นอยู่ครบนะคะตัวนี้ รหัส10544 L33 นะคะเกณฑ์หลุดค่ะตัวนี้เนาะ ผ้าหนาแน่นนะคะด้านหน้าจะเป็นงานเฟดนะคะเป็นงานเฟดค่ะ ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปรหัส10660นะคะเป็น L33.5 เป็นรุ่น501นะคะเป็นผ้าหนาแต่ทราย ด้านหน้านะคะสภาพดีนะสภาพเต็มด้านหลังอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะตรงนี้นะ ตามสภาพนะคะตัวนี้ลูกค้าเอาไปแก้ไขเองได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ด้วย ตัวนี้ให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่ทักเข้ามานะคะ เฉพาะตัวนี้นะ ตัวต่อไปนะคะสียินโฟ รหัส10665 L33.5 นะคะเป็นรุ่น501ป้ายหนังค่ะ ผ้าหนาแน่นนะคะตัวนี้ผ้านิ่มตัวนี้จะมีคราบนะคะจะมีคราบ ไม่ทราบว่ามันเป็นคราบอะไรก็ไม่รู้นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้ยาวทั้งตัว 44.5 นะคะเป็นทรงกระบอกเล็กค่ะ ใส่ได้อีกนานนะคะ ผ้าไม่เปื่อย ตัวต่อไปรหัส10905 L33 นะคะป้ายอยู่ที่30นะคะ oversize มา3นิ้วเป็นทรงกระบอกตรงค่ะรุ่น501เป็นผ้าหนาแตะซ้ายนะคะด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ประเก็นอยู่ครบนะคะ ป้ายแคร์ก็อยู่ครบนะ ป้ายแคร์อยู่ด้านในนะคะบางตัวอาจจะอยู่ลึกเข้าไปในข้างในเลยนะคะต้องดูดีๆค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจรหัสไหนหรือว่าเอวเท่าไหร่นะคะ หรือรุ่นไหนนะคะ ก็ติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเรามาดูกันนะคะว่าเราจะมานำเสนอเอวเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ